มาชมไฮไลท์การแข่งขัน ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับพบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ ก่อนเกมเนี่ยเชียงใหม่ยูไนเต็ดอันดับห้านะครับ อุทัยธานีอันดับหกครับ มีคะแนนห่างกันเพียงแค่คะแนนเดียวนะครับลุ้น เลื่อนชั้นอยู่ทั้งคู่เลยครับ ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าดีเหมือนเหมือนกันด้วยครับ เชียงใหม่ชนะมาสองนัดติดส่วนอุทัยสามนัดติดครับ สำคัญมากนะครับเกมนี้กับสามคะแนนครับ เริ่มเกมมาเชียงใหม่ถือว่าทำได้ดีกว่าครับ ลูกโหม่งจากวรายุทธกล่อมหน้าครับ หลุดกรอบออกไปแต่ว่าถือว่าได้ลุ้นเลยครับ แล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำเฉยเลยครับอุทัยธานีจากริคาโดซันโตสครับยิงประตูต่อเนื่องเป็นนัดที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นประตูที่ยี่สิบในฤดูกาลนี้ครับ ห้านัดสิบประตูครับ แล้วดูลองกิวเปิดตรงนี้พยายามจะเปลี่ยนทางในจังหวะแรกนะครับ แต่บอลกระดอนไปชนคานแล้วก็ยังมาเข้าทางของริคาโดซันโตสครับโหม่งจ่อๆเข้าไปไม่เหลือเลยครับนี่ครับพยายามจะเปลี่ยนทางก่อนแล้วครับ ไปชนเสาครับ แล้วมาตรงนี้เนี่ยริคาโดซันโตสก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับ ก็เกือบจะได้ลูกสองจากสตีเฟนลองกิลครับยิงลูกนี้ไปชนคานเต็มๆเลยครับโอ้โหเกือบจะนำ สองศูนย์ ครับอุทัยธานี เอฟ ซี มาดูจริงครับ แต่เชียงใหม่ยูไนเต็ดไม่ยอมครับดู เดวิสันครับลากเข้ามาแล้วมีมือไปผลักครับเนติพงษ์แสนมะพุงนะครับไปผลักใส่ เดวิสันในกรอบเขตโทษครับ ข้างล่างนะไม่มีปะทะกันนะครับ แต่ข้างบนครับ มือของเนติพงษ์ครับแล้วผู้ตัดสินก็วิ่งตามมาเห็นด้วยนะครับ ในจุดที่เห็นอย่างชัดเจนครับ แล้วเดวิสันดึงจังหวะหลอกซัดไปคนละทางกับบุญเกียรติเลยครับ ให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับตีเสมอ อุทัยธานี เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่งในนาทีที่ ยี่สิบห้า ครับ ดูครับพอดึงเนี่ยเห็นบุญเกียรติขยับครับ ยิงไปอีกทางหนึ่งเลย นี่คือจุดสำคัญเลยนะครับ ให้เชียงใหม่ยังอยู่ในเกมครับ ลูกเกมเป็นรองด้วยครับในครึ่งแรก แล้วเปิดมาลูกนี้เนี่ยมาจากตำแหน่งล้ำหน้าแล้วครับลินเนอร์เอลิเก้ครับโหม่งบอลเข้าไปแต่ว่าโอ้โหลายล้ำหน้านี่ล้ำมาเยอะแล้วครับ ลูกเปิดของสตีเฟนลองกิลครับเนี่ยครับมาคนเดียวเลยตรงนั้น สองสามสองสามช่วงตัวเลยครับที่ล้ำครับของลินเนอร์เอลิเก้ โอกาสค่อนข้างเยอะเลยครับในครึ่งเวลาแรกครับ แต่พอมาครึ่งหลังนี่ เป็นเชียงใหม่ครับแต่ก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับอุทัยธานีจากจังหวะนี้ครับไพโรจน์ออกมาปัดบอลไกลนะครับเกือบจะถอยไปไม่ทันเหมือนกันดีว่าภัทรพลยิงหลุดไปเยอะ แล้วนี่ลูกยิงของปานสิริเจอ super save ของบุญญาเกียรติครับโอ้โหวันนี้นี่ man of the match ได้เลยนะครับดูลูกยิงของปานสิริใส่มาเต็มข้อแล้วครับหลังเท้าแต่บุญญาเกียรติครับ ลอยมาปัดมือเดียวครับ เนี่ยครับคือ ต้องสามเหลี่ยมแล้วครับแต่ว่าบุญญาเกียรติก็ยังทำได้ดีครับ แล้วเกือบจะได้ลุ้นจากจังหวะนี้ของริคาโดซันโตสโหน่าได้ประตูสุดๆครับสามคนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดประกบไม่อยู่ครับยังปล่อยให้ริคาโดซันโตสเนี่ยหุบเข้ามาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเฉียวเสานิดเดียวเท่านั้นครับ แล้วณรงค์จันทร์เสวกเปิดมาริคาโดซันโตสได้โหม่งอีกครับไปตรงตัวของไพโรจน์ที่ปัดทิ้งออกมาครับ เกือบจะได้เหมือนกันครับ อุทัยธานีครึ่งหลังมีโอกาสลุ้นน้อยนะครับแต่ว่าโอ้แต่ละครั้งนี่ต้องบอกว่าอันตรายมากครับโดยเฉพาะคนนี้ครับริคาโดซันโตส สองครั้งเน้นๆของอุทัยธานีในครึ่งหลังครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับเชียงใหม่ต่อบอลเข้ามาบริเวณกรอบเขตโทษเดวิสันโดนกิตติศักดิ์พุทธจันทร์ไปสะกิดข้อเท้าเลยครับแล้วโอ้โหล้มไปเลยผู้ตัดสินอยู่ใกล้ๆก็เป่าเป็นจุดโทษครั้งที่สองให้กับเชียงใหม่นะครับ พลิกหนีมาได้แล้วเนี่ยครับคือจากภาพช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าปลายสตั๊ดของกิตติศักดิ์ไปโดนเฉียวๆครับ แล้วก็ตรงกับจังหวะที่เดวิสันเนี่ยสปริงเพื่อหลบอยู่แล้วนะครับ พยายามจะหลบตั้งแต่ ที่กิตติศักดิ์เข้ามาครับกลายเป็นว่าพอโดนตัวเนี่ยผู้ตัดสินก็เป่าเป็นจุดโทษเลยแต่ครั้งนี้เดวิสันยิงข้ามคานออกไปครับ ไปดึงจังหวะรอบุญญเกียรติครับแต่บุญญเกียรติครั้งนี้ไม่หลงครับไม่ขยับตัวครับพอไม่ขยับเนี่ยเดวิสันชะงักตามไปด้วยแล้วโอ้โหหลุดไปเลยครับเนี่ยครับ ไม่สามารถเลือกมุมได้ครับพอเห็นบุญญเกียรติไม่ขยับครับ แล้วก็จบตรงนี้เลยครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับอุทัยธานี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีมด้วยครับ